อ่าแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกๆท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะไปรับชมสิ่งน่าสนใจสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
เออทำยังไงดีอยากจะมี skin สวยๆใส่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ราคามันก็แพงซะเหลือเกินแถมเสี่ยงต่อการโดนโกงอีกซะด้วย
นี่เจ้าหนุ่มถ้าอยากจะมี skin สวยๆและราคาไม่แพงแถมไม่โดนโกงเนี่ยฉันจะแนะนำให้เอง ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอย้ำอีกทีนะฮะอย่างที่ทุกท่านอย่าง <laughs> อย่างที่ทุกท่านอะไรวะอย่างที่ทุกท่านนะเปลี่ยนในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเจ้าตัวปืน Switchblade X ไนน์ นั่นเองนะครับผม Switchblade X ไนน์ นะครับเป็นปืนที่ตอนนี้นะครับมันได้ตก meta นะครับผมแต่ผมได้มาลองเล่นเรียบร้อยเลยฮะซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างหนักปืนนี้นะครับไม่รู้ว่า <laughs> ไปโดนตัวไหนมานะครับหนักมากนะครับผมแต่ขอเล่นก่อนแล้วค่อยอธิบายแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้ขอยึดจุดขอยึดจุดก่อนเลยโอเคตอนนี้โอ้โหไฟไหมไฟไหมไม่ว่าอีกแล้วโอเคนี่ไฟเพื่อนตกใจหมดเลยอ่ะฮะมีตัวมาไหมผมขอดัก ผมขอดักในจุดมีคนไม่ในจุดมีคนหรือในจุดมีคนหรือพี่พุ่งเอ้ย ใครยืนทำอะไรตรงนี้อือบอกได้เลยว่าหนักนะฮะโอเคปล่อยไปแล้วฮะ โอ้แสบแสบแสบเอ้ยตัวหลังโอ้ยดีนะเพื่อนช่วยไปได้เพื่อนยิงตัวหลังให้ไม่งั้นเราตายโอเค โอเคตอนนี้เรายึดสบายสบายครับผมมาทำไมไอ้เอ้ย โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับปืนอันนี้เกี่ยวโอ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมไป off scope เองไม่เกี่ยวกับปืนนะฮะโอ้โหอันนี้โทษปืนไม่ได้นะฮะ ไปไหนละคึมไปไหนละคึมโอเคเปลี่ยนกระสุนเรียบร้อยฮะโอเค ไปกันต่อครับผมตอนนี้ ยังไงจ้ายังไงจ๋าสวัสดีครับไอ้น้อง อะโหลเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะฮะโอเค เดี๋ยวนะผมปาระเบิดก่อนนะฟู่ อ่าฮะใจเย็นก่อนตอนนี้จุดย้ายไปแล้วเอ้ยมาไงไอ้น้องไม่เห็นลืมมอง minimap มันก็มีขึ้นอยู่โธ่ ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ปล่อยรถของเล่นไปแล้วเปิด ยู เอ วี ไปนะฮะแล้วก็เอาโอ้โหขวามือมีระเบิดไอ้นี่ด้วย ปั๊บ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 เรียบร้อย โอเค ปืนนี้ที่ผมบอกได้เลยว่า อ่า ผมไม่กล้าพูดเขาว่ามันแรงจริงว่ะ <laughs> มันมีหลายจุดมากนะฮะที่เมื่อก่อนอะตอนมันเป็น meta ผมมันเล่นบ่อย ผมเป็นคนที่ อ่า ถ้าใครติดตามผมนะ ผมก็เคยบอกไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วว่า ผมเป็นคนที่ไม่เล่นปืนนอก meta เวลาไม่ทำคลิปเนี่ย ผมไม่เล่นนอก meta นะครับ ผมจะเล่นปืน meta ตลอดนะครับ ผมคือสาวกปืน meta นะฮะ แต่ว่าปืนนี้เนี่ยก็ได้สัมผัสตอนที่มันเป็น meta แล้วก็ณปัจจุบันนี้ที่ผมก็กล้าการันตีเหมือนกันนะว่ามันก็ตก meta นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างห่างชั้นกับตอนที่มันยังติด meta นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมันหนักพอสมควรนะครับที่หลายเรื่องนะครับ หลายเรื่องมากๆที่เป็นข้อติที่สำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียของมันนะครับ มีประมาณแบบ สามสี่ ข้อได้เลยนะครับ คือบางปืนที่หนักๆนี่ประมาณนี้เลยนะ สามสี่ ข้อนี้เลยนะครับผม แต่ว่าปืนไหนที่มันเบาๆก็ เอ้ย โอ้โห กูเพิ่งเปิดเกาะ แม่งเอ๋ย ปืนไหนที่แบบเออ มันไม่ได้หนักมากมาย ข้อเสียไม่ได้เยอะแยะมากมายครับ มันก็พอมีบ้าง แต่ปืนนี้เป็นอีกปืนหนึ่งที่ข้อเสียค่อนข้างเยอะสำหรับส่วนตัวแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกแบบผมไหมนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ขอยิงก่อน โอเค มาทำไมไอ้บ้านนาละน้อง นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือช็อต นี่คือเกมที่ผมเนี่ย <laughs> กว่าจะได้มานะครับ ก็ค่อนข้างนานนะครับ คือเล่นแพ้ไปก็เยอะ เล่นได้ที่โหลก็มีนะครับ คือมันมีแบบช็อตพวกนี้มากมายนะครับ ผมก็ ผมจะบอกให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ ที่เหลือนะท่านผู้ชมอยากจะรู้ อยากจะสัมผัส ถ้าไม่เชื่อผมนะฮะ ลองไปเล่นกันได้นะครับผมปืนนี้นะครับ คือผมไม่พูดถึงเมื่อก่อนแล้วกัน พูดถึงปัจจุบันเนาะครับเนาะ ณ ปัจจุบันนะครับ ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ที่ผมมองก็คือเรื่องของแรงดีด แรงดีดแนวตั้งผมไม่ว่า เพราะว่าผมเป็นคนที่คุมแรงดีดแนวตั้งอะได้อยู่แล้วนะครับ ได้ ได้พอสมควรนะ แต่เรื่องแรงดีดแนวนอนนะครับ มันก็หนักพอสมควร มันจะดีดไปทางขวาก่อนนะครับ แล้วก็ดีดไปทางซ้ายนะครับ มันจะค่อยๆไป แต่ว่ามันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ในด้าน ด้านทางไกลอ่ะ มันยาก แล้วประจวบเหมาะนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ อ่า ปืนนี้นะครับ เล่นแย่ เล่นได้ยาก ไม่ได้เล่นแย่นะ ถ้าเล่นแย่น่าจะเป็นตัวผมเอง <laughs> นะ เล่นได้ยากอีกหนึ่งก็คือ ปืนแม่งเบาชิบหายเลย มันรู้สึก ผมรู้สึกนะ ว่า damage มันเบามาก เมื่อเทียบกับแบบว่า ผมเล่นเฟนเนก ผมเล่น ซี พี อาร์ โฟร์ เล่นในยิงระยะกลางถึงไกลเนี่ยนะครับ ปืนนี้ทำหน้าที่ได้แย่มากๆ บวกกับ อ่า ไอที่ผมบอกไปเลยคือแรงดีดมันค่อนข้างเยอะเนาะ แรงดีดแนวตั้งก็เยอะอยู่ แรงดีดซ้ายขวาด้วย เราต้องคุมทั้งสองอย่างเลยนะครับ ซึ่งพอแรงดีดก็เยอะ คุมก็ยากนะฮะ แล้ว แล้วยิ่งแบบว่า damage เบาด้วย ทำให้แบบโหยเป็นอะไรที่หนักนะครับ คืออย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ด่านมันแคบ ด่านมันวิ่งกันหาง่ายๆสั้นๆเนาะ ก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าไปเจอบัตรด่านยาวๆอะไรอย่างงี้นะปืนนี้บอกได้เลยว่าเล่นยากบางด่าน Fennec ยังเล่นได้เลยอย่าง Terminal Fennec มันเล่นได้นะถึงด่านมันจะไกลก็ตามแต่ปืนนี้บอกได้เลยว่ายากจริงครับผมโอเคก็จบไปแล้วตาแรกนะฮะเรายังพูดไม่เสร็จเลยนะครับเราจะไปต่อกันที่ตาที่สองนะตาแรกก็ฆ่าไปยี่สิบเก้าตายแปดนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันตาที่สองนะครับแล้วผมก็จะมาพูดต่อนะครับผมในต่อจากเมื่อกี้นะครับเนาะ
One hour later.
โอเคนะครับผมตาที่สองก็อยู่ในโหมด Hard Point นะครับด่านสลัมนั่นเองนะครับผมโอเคผมพูดใกล้จบแล้วผมจะพูดต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงไหนวะอ่าเมื่อกี้พูดถึงอ่ามันดีดแล้วก็อ่าไม่ค่อยแรงนะครับในระยะใกล้ไกลๆกลางๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันด้อยพอๆกับปืนอื่นเลยนะครับแต่พอมาเทียบกับข้อเสียหลายๆอย่างแล้วมันก็ยิ่งด้อยเข้าไปใหญ่คือเปลี่ยนกระสุนช้ามากปืนนี้เปลี่ยนกระสุนช้านะครับซึ่งถ้าเทียบกับอา Fennec กับอาตัวอะไรนะ ซี บี อาร์ โฟร์ นะครับสองตัวนั้นก็เปลี่ยนกระสุนช้านะครับเปลี่ยนกระสุนช้าแต่ข้อดีของมันมีเยอะนะครับข้อดีของสองปืนนั้นมีเยอะจริงๆ คิว คิว ไนน์ ก็เปลี่ยนกระสุนช้าครับแต่ข้อดีของปืนพวกนั้นมันมีเยอะเมื่อเทียบกับเจ้าตัว ซี บี ไอ เจ้าตัว Switchblade X ไนน์ นะคือข้อเสียของมันคือเปลี่ยนกระสุนช้าเบาแล้วก็อ่าอ่าเขาเรียกว่าแรงดีดเยอะนะครับคือปืนอื่นอ่ะมัน damage แรงแล้วมันก็แรงดีดน้อยอย่าง ซี บี อาร์ โฟร์ damage แรงแรงดีดน้อยนะครับมันทำให้ปิดชีวิตศัตรูอ่ะภายในแม็กเดียวหรือว่าสองคนภายในแม็กเดียวได้ง่ายๆเลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากับการ reload สักเท่าไหร่เพราะเราก็สังหารศัตรูได้ง่ายๆเนาะแต่อย่างตัวเนี้ยบางทีผมยิงระยะไกลอ่ะผมยิงไม่โดนนะครับคือยอมรับเลยว่ายิงไม่โดนนะครับยอมรับว่ายิงไม่โดนนะครับก็ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนแม็กทั้งๆที่แบบยังยังวัดกับศัตรูอยู่ยังยิงศัตรูศัตรูก็ยิงเราไม่โดนบางทีอะนะเออถ้าศัตรูเขายิงเราโดนเราก็ตายห่าไปแต่ถ้าเจอศัตรูที่ไม่ได้เก่งมากเขายังยิงเราไม่ตายเงี้ยก็ต้องมานั่งเปลี่ยนแม็กไปยิงกับมันใหม่อีกรอบนึงเงี้ยก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างหนักนะครับข้อเสียของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นสามอย่างที่หนักพอสมควรซึ่งเป็นสามอย่างที่มันซิงก์กันหมดเลยนะครับมันไม่ใช่สามอย่างที่อ่ามันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าสามอย่างเนี้ยแม่งทำงานด้วยกันนึกออกว่ามันทำงานด้วยกันคือพอตัวนี้ส่งผลตัวนั้นก็มาตัวนี้ก็มานะครับคืออ่าผมจะลองพูดนะฮะก็คือ damage มันเบานะพอยิงระยะไกล damage เบาแล้วหนึ่งส่งผลต่อไปคือแรงดีดแม่งเยอะแรงดีดซ้ายขวาแม่งเยอะทำให้คุมยากพอ damage เบาคุมยากก็ยิงไม่โดนยิ่งยิงไม่โดนมันก็ยิ่งไม่แรง <laughs> อะไรเงี้ยเนื้อศัตรูก็ยิ่งตายยากกว่าศัตรูจะตายกระสุนหมดต้องมาเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนก็ช้าอีกเอออะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าสุดแล้วแต่นะครับถึงผมจะบรรยายมาสักหูหลายนาทีแล้วก็ตามเถอะนะครับแต่ว่าสุดอยู่ที่คนเล่นจริงๆนะครับปืนนี้นะครับผมเจอคนเล่นใน rank ตอนนี้ผมอยู่ rank Legendary เนาะแต่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับอันดับเนาะก็ เห็นคนเล่นเก่งๆด้วยปืนนี้โดยที่ไม่มี skin แดงด้วยซ้ำก็มีนะครับผมแต่ผมเอามาพูดในนำเสนอแบบในมุมของผมนะครับสำหรับปืนนี้นะฮะ Switchblade X9 นะฮะก็ใครที่เป็น main มันอยู่แล้วบอกได้เลยว่าปืนนี้ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่น่ากลัวได้นะครับมันขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะครับผมหาจังหวะหามุมที่ดีนะครับคือความชำนาญปืนนะครับคือเล่นบ่อยๆคุมปืนได้อะไรอย่างงี้มันก็จะชินกับปืนนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าเมื่อก่อนตอนที่มันยังเป็น meta มันดีกว่านี้แต่ณตอนนี้นะฮะค่อนข้างเล่นยากใครที่จะกลับมาเล่น Switchblade X9 ผมแนะนำให้กลับไปเล่น Fennec นะครับดีกว่าไปเล่น Fennec ดีกว่านะฮะก็เนี่ยถ้าคุณผู้ชมฟังผมพูดไปแล้วก็ดูที่ผมเล่นไปนะก็น่าจะสังเกตได้ว่า damage เห็นป่ะ damage มันเบามากนะเห็นป่ะเมื่อกี้จริงๆศัตรูมันควรตายเลยนะแม่ง damage มันเบาเบานะไม่รู้อ่ะถ้าเป็น Fennec เมื่อกี้ผมคิดว่ามันตายแล้ว Fennec ดูเหมือนจะเบากว่าแต่แม่งแรงอ่ะนะฮะ โอเคเห็นป่ะเมื่อกี้เข้าหัวมันเข้าไป ไม่เยอะป่ะมันเข้าไปสามสิบป่ะผมจำผมผมผมก็ไม่รู้แล้วปืนอื่นเข้าเท่าไหร่อ่ะแต่ความรู้สึกอ่ะผมไม่รู้เรื่องตัวเลขว่ะแต่ว่าความรู้สึกผมเล่นอ่ะผมรู้สึกว่ามันมันเล่นค่อนข้างยาก <laughs> มันเล่นค่อนข้างยากนะสำหรับ Switchblade นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วคือผลพวงมัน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 พ่วงกันอ่ะนะครับหลายๆอย่างมันพ่วงกันแล้วทำให้แบบยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเหมือนอ่ะอย่างเช่น อ่ะ ซี พี อาร์ โฟร์ เงี้ยมันมีแค่ผลเสียอย่างเดียวคือเปลี่ยนแม็กช้านะครับนอกนั้นมันก็คือไอไอไอความเปลี่ยนแม็กช้ามันก็มีความที่กระสุนเยอะห้าสิบนัดเนาะก็มาทดแทนได้นะครับนอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรเสียก็คือแค่เปลี่ยนแม็กช้าอย่างเดียวไม่มีผลพวงอื่นเข้ามาปนเปื้อนด้วยนะครับแค่เปลี่ยนแม็กช้าอย่างเดียวนะครับ แต่ปืนนี้มันมันมันพวงมันพ่วงกันเยอะซะเหลือเกินโอเคนะฮะแต่ในระยะใกล้อ่ะบอกได้เลยว่าปีศาจปืนปืน เอส เอ็ม จี ครับระยะใกล้ปีศาจหมดแหละไอ้พวกเนี้ย Switchblade X ไนน์ Fennec ซี พี อาร์ โฟร์ คิว คิว ไนน์ พวกเนี้ยนะครับ มันมันปีศาจทุกปืนอยู่แล้วในระยะใกล้รวมถึง อาร์ เอ็ม เอ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ที่ผมเพิ่งเล่นไปด้วยนะใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะครับก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่น่าตกใจว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ผมว่าเล่นง่ายกว่า Switchblade X ไนน์ ซะอีกนะครับมันดีแต่ว่าใครที่ไม่เก่งเรื่องของการคุมแรงดีดแนวตั้งเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะเออนะครับสำหรับ Switchblade เอ้ยไม่ใช่สำหรับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะแต่มันก็ดีดีจริงๆผมผมผมกล้าพูดเลยว่าสำหรับผมแล้วอ่ะ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ผมเล่นได้ดีกว่า Switchblade X ไนน์ เพราะว่า <laughs> อะไรไม่รู้นะฮะเพราะว่าหลายๆอย่างนั่นแหละโอเคก็จะจบเกมนะแพร่มเยอะนะฮะก็วันนี้ก็ไม่ได้พากเกมอะไรเลยมัวแต่บรรยายสรรพคุณเกมเอ้ยบรรยายสรรพคุณปืนนะเพราะว่าปืนมันเนี่ยผม ผมเห็นคนอื่นเล่นแล้วผมอยากเล่นพอผมมาเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้ผมก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ดูซิว่าเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างผมบ้างแล้ว ถ้าเห็นต่างเพราะอะไรเป็นยังไงนะครับเราลองมาแชร์ประสบการณ์ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฆ่าไปทั้งหมดยี่สิบห้าตัวตายไปสิบสามนะครับสำหรับตาที่สองนะครับผมแล้วก็ของแต่งปืนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อ่ หลังคลิปเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ต้องการนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นของแต่งปืน Switchblade X ไนน์ ที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะใครอยากลองก็ลองเอาไปได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้ฮะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้ารักนะ จุ๊บจุ๊บ